เตา
เจ้ามาอยู่ข้างๆเพิ่นสิมีรูปตัวเออพนมมือพอเออ
อยู่ในกล่องโฟมไว้ไว้
นั่นนะ
ได้ไว้
ครับขณะนี้หลวงปู่เขียว สุเมโธลูกศิษย์หลวงปู่วรพจน์พิธานกำลังลงอักขระเลขยันต์ เสาที่เก้า ฐานหลวงพ่อพุทธเมตตา วัดศรี เมืองแอม บ้านดงเมืองแอม ตำบลดงเมืองแอมอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เมตตาสูงนะครับ เป็นบุญเป็นวาสนาดินแดนแห่งนี้ได้มาปลดปล่อยดวงวิญญาณบรรพบุรุษ นะครับที่ตกค้างนะครับผู้มีฤทธิ์มีเดชนะครับลูกศิษย์หลวงปู่วรพจน์พิธาน นะครับ ผู้เหยียบรถกระเดื่องนะครับ และร่างกายสังขารเดี๋ยวนี้ก็เป็นสีเขียวนะครับ
บาดนี้ลูกหลานมาจักมีหมด คน แม้แต่เงินค่ารถก็บ่มี
เป็น มรกตเป็นหยกนะครับ ใครได้เห็นก็อนุโมทนาสาธุนะครับ
เจ้าของก็บ่มีเงินมาหม้องนี้แต่กี้มีเงิน มาเทแหม